ไงต่อครับ
เอาก็ขยี้ไปให้มันสะอาด
โอเค ไปยี่
แล้วซ่อนกางเกงในก็เหลือง
ขยี้เขียว อะไรนะ คุณพูดอย่างนี้ได้
อ่าหัดรู้จักซักผ้าเองลูก
ขี้เกียจทำแล้วเหนื่อย ใช้อันนี้ดีกว่าไม่มีใครรู้หรอก
เหนื่อยแล้วใครจะกินอาหาร
กำลังถูอยู่
วางกับพื้นสิลูกถูอ่ะ
กำลังถูอยู่โอเคมือสะอาดแล้ว
ถูอย่างนั้นเดี๋ยว
สดแกเอาไปแช่แล้วไงโอ๊ย
ผ้าก็เป็นขนหมดหรอกนะ
ตัวของสดเอาไปแช่แล้วใช่ไหม
ก็อยู่ในโฟมอ่ะ
เอาใส่ไปอีกดิ
โอเคเสร็จแล้ว
ขยี้มือถูถูสองข้างขยี้เอา
เสร็จแล้ว
อ่ะก็บีบน้ำออกวางไว้ข้างนอกซักอีกข้างหนึ่ง ทำดีๆ อ่าไล่ขยี้ไปอ่ะลูกเออถ้าไม่ได้ดำมากก็ใช้มือขยี้ได้ ดีๆร้อนเร็วๆรีบซัก เดี๋ยวป้าจะซัก รองเท้าป้าต่อ
น่าเบื่อ
ทุกอย่างต้องมีเรียนรู้ครั้งแรกหัดทำจะได้ทำเป็น
ฉันไม่สนใจหรอกขี้เกียจทำ
ฮึม โตขึ้นใครจะทำให้ตลอดหืม
ไม่ต้องทำไง
ถ่ายให้น้องดีดู นะพี่ดาหัดซักผ้าเองเป็นแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยน้องก็ทำตาม ทำดีๆลูก อืม
ไม่มีใครเห็นหรอก
ซักน้ำยาให้หมด แล้วเดี๋ยวค่อยล้างน้ำเปล่าทีเดียว ขยี้กางเกง
อะไรวะเนี่ย
ไล่ขยี้ไปอ่ะ
มันขยี้ยังไง โอ้ โอ้ my god มันจะขยี้ยังไงวะ อย่างนี้เหรอ
อืม
อย่างนี้
ขยี้เอาผ้าถูผ้า
ขยี้อยู่ วันหนึ่ง โอ้โห เกิดเหตุการณ์เรือล่ม โอ้ยปวดแขนขี้เกียจทำนะ เหนื่อย
แค่ถูไม่ถึงตัว บ่นเหนื่อย
เออ เออ เอ้ย มันจะทับเท้าเรา ทำไมมันมีหินวะ โอ้ตรงนี้มีคนกินหญ้าไว้ด้วย หน้าตลกมากๆ เอ๊ะ จุ่มน้ำยาก่อน โอเคเสร็จแล้วไป
ซักไม่สะอาดเดี๋ยวซักใหม่นะ
สะอาดแล้ว น่าปวดขาเสียจริง